ในด้าน จริยธรรมในด้าน พระศาสนา ยังมองไม่ออกยังมองไม่ชัด ที่มองไม่ชัด ว่าก้าวหน้า บรรลุเป้าหมายแค่ไหนเพียงไร ขึ้นอยู่กับการกระทำขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติ ไม่ว่า สถาบันไหน สถาบัน ใดๆแม้แต่สถาบัน ของนักบวช ที่จะมีการ แสดงออกและเป็นที่ยอมรับ ว่าบรรลุเป้าหมายเป็นที่พอใจ ขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติทั้งนั้น ถ้าหากว่า ข้อปฏิบัติ ย่อหย่อนละหลวม มันก็ มองไม่เห็น ว่าได้ก้าวหน้าเพื่อบรรลุเป้าหมายไปแค่ไหนเพียงไร หรืออาจจะยังมองว่าไม่ก้าวหน้าไปเลย ที่มองว่าไม่ก้าวหน้าไปเลยนั้น ก็เพราะว่าไม่ก้าวไป คำว่าก้าวหน้าไป ก็หมายถึงว่า หลัก ข้อปฏิบัติในหน้าที่ ยึดหลักธรรมะ เป็นหลักการดำเนินในหน้าที่การงานนั้น ในเมื่อ ยึดหลัก ธรรมะเป็นหลักดำเนินในหน้าที่การงาน ผลออกมา ก็เป็นการแสดงออก ว่า ในด้านพระศาสนา หรือจริยธรรมนี่ ก้าวหน้าไป การก้าวหน้า หรือว่า ไม่ก้าวก้าวไปน้มากก้าวไปน้อยขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติทั้งนั้น ทีนี้ ใครจะมาเป็นเครื่อง บอกเครื่องเตือน มันก็ต้องเรานี่ละ เป็นผู้ที่จะบอกเป็นผู้ที่จะเตือนเราเอง ว่าเรานี่ ก้าวหน้า ไปแค่ไหนเพียงไร ในด้านธรรมะในด้านข้อปฏิบัติ หรือว่าเรานี่ ยังย่ำอยู่กับที่ คำว่าย่ำอยู่กับที่ ปีไหนก็เท่าเดิม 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 นี่ ไม่มีโอกาสที่จะก้าวหน้า ให้เป็นที่พอใจ ผลของการปฏิบัติ ได้รับผลเป็นที่พอใจ ไม่มีโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ ก็เนื่องก็ถ้าเป็นอย่างนี้เรียกว่าย่ำอยู่กับที่ ก้าวหน้าไปนั้น ผู้ที่อย่างเมื่อกี้นี้พากันรับศีลห้า นี่ ก็จะพากันรักษาศีลห้าไม่ให้มีความบกพร่อง และผู้ที่ ก้าวหน้าไปอีกก็พยายามที่จะรักษาศีลห้าตลอดไป นี่เรียกว่าอันนี้ก็เรียกว่าบรรลุเป้าหมายในด้านธรรมะหรือในด้านศีลธรรม หรือในด้านจริยธรรมเรียกว่าก้าวหน้าขึ้นไป และไม่มีสถาบันไม่มีท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่จะมาดึงมาจูง เราให้ก้าวหน้าไป มีแต่เราเท่านี้ละจะดึงเรา เรานี้ละจะผลักดันเราให้ก้าวหน้าไป นี่ให้เข้าถึงหลักธรรมะที่มี ความสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับมีแต่เราเองเท่านี้ จะเป็นผู้ที่ผลักดันหรือว่าชักจูงเราให้ก้าวหน้าไปได้ ครูบาอาจารย์ จะว่าสถานสำนักใดแม้แต่องค์พระพุทธเจ้าก็เพียงแต่ว่าบอกกล่าวข้อปฏิบัติ บอกกล่าวที่แนะทางดำเนินให้เท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะ มาบังบีบบังคับให้เราก้าวหน้าไป ในเมื่อเราไม่มีความพอใจในการที่จะดำเนินหรือปฏิบัติตามที่เรียกว่าได้สดับมา ศีลห้าเป็นพื้นฐานศีลห้าเป็นธรรมที่ให้ความร่มเย็น นี่แก่โลก ในครอบครัวของเราถ้าหากว่าพ่อบ้านหัวหน้าครอบครัวแม่บ้านก็เป็นหัวหน้าครอบครัวพากันมีศีลห้า ครอบครัวนั้นจะมีความราบรื่นตลอดรอดฝั่ง นี่จะมีการแตกแยกหรือมีการ วิวาทกัน ในซึ่งกันและกันไม่มีเพราะศีลห้าอันนี้เป็นธรรมเครื่องคุ้มครองให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ส่วนศีลแปดศีลอะไรก็ช่าง นี่มีก็มีศีลห้าอันนี้แหละเป็นพื้นเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งฆราวาส ที่มีหน้าที่การงานจะต้องทำประโยชน์แก่โลก ถ้าหากว่าพากันละเลยจากศีลห้าแล้ว การที่ทำประโยชน์แก่โลกนั้นมุ่งที่จะทำประโยชน์แก่โลกแต่โอกาส ที่ทำให้เป็นประโยชน์จริงๆจะไม่ได้ ไม่เท่าในบรรลุเป้าหมายเป็นที่พอใจ ในเมื่อมีศีลห้าแล้วจะมีความราบรื่นร่มเย็นเป็นสุข และทีนี้ถ้าหากว่ามีความราบรื่นร่มเย็นเป็นสุขอยู่ภายในจิตในใจแล้ว การดำเนินหน้าที่การงาน ก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นไม่ใครจะมีปัญหาเพราะศีลห้าเป็นเหตุ นี่ ในเมื่อมีศีลห้าประจำอยู่ในจิตในใจแล้ว การที่จะทำจิตทำใจให้เข้าถึงความสงบระงับเป็น องค์สมาธิขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะทำได้ง่าย ถ้าหากว่าศีลห้าไม่มีแล้ว โอ้ยกันจะมีความพยายามจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นเป็นสมาธิธรรม ประจำจิตประจำใจเป็นของที่ มืดมนอนธการไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวนี้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าโลกมีความเจริญมากเท่าไหร่ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ยิ่งมีความจำเป็นมากเท่านั้น ถ้าหากว่าท่านผู้ที่เห็นความสำคัญของธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พากันยึดมาเป็นหลักการดำเนินในหน้าที่การงาน โลกจะเจริญแค่ไหนเพียงไรก็ช่างโลกไม่เป็นอันตราย แก่บุคคลผู้ที่ยึดหลักธรรมเป็นหลักการดำเนินชีวิต โลกเจริญมากเท่าไรศีลธรรมยิ่งมีความจำเป็นแก่บุคคลที่อยู่ในโลกที่เจริญนั้น ยุคนี้สมัยนี้โลกมีความเจริญมากศีลธรรมยิ่งมีความจำเป็นมาก บรรดาท่านทั้งหลายเห็นว่าศีลธรรมมีความจำเป็น จึงพากันมุ่งมั่นจึงพากันแสวงหาศีลธรรมแต่ละแห่งแต่ละแห่ง มาหลายแห่งและก็มีความพยายามที่จะแสวงหาศีลธรรม ศึกษาศีลธรรมต่อไป แต่ศีลธรรมที่จะต้องศึกษาศีลธรรมที่จะปฏิบัตินั้นไม่ใช่อยู่ณที่อื่น ศีลธรรมที่เรามีความจำเป็นจะต้องศึกษาและปฏิบัตินั้นมีอยู่ในเราแล้ว อย่างที่ท่านอาจารย์ใหญ่มั่นท่านเทศนาไว้ศีลห้าก็คือศีรษะอันหนึ่งแล้วก็แขนสองขาสองอันนี้ศีลทั้งห้า ให้รักษาศีลห้าอันนี้ ไว้ให้ดีอย่าให้ศีลห้าอันนี้ไปทำโทษทำในทางที่ ไม่ชอบธรรม ในเมื่อต่างพากันรักษาศีลห้าคือตัวของเราไว้ดีแล้วนี่ บ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุข เพราะทุกคนก็พากันรักษาศีลของตนไว้ดีโสศีลของตนไว้ดีไม่ปล่อยให้ศีลของเจ้าของไปอาละวาด ไม่ปล่อยให้ศีลของเจ้าของไปทำ ในทางที่ไม่ชอบธรรมสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนอื่นเพื่อนบ้านเรือนเคียง นี่ในเมื่อศีลธรรมแต่ละคนแต่ละคนและแต่ละคนพากันรักษาไว้ดีแล้ว นี่บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขเพราะทุกคนพากันรักษาศีลธรรมการปฏิบัติการในรักษาศีลห้าก็คือการรักษาศีลธรรมของเจ้าของนี่เอง การให้ทำจิตให้เป็นสมาธิหรือการบำเพ็ญจิตภาวนาก็เป็นการรักษาศีลธรรมของเรา การรักษาศีลก็เป็นการรักษาศีลธรรมของเราก็คือการรักษากายรักษาใจ การทำสมาธิก็เป็นการรักษาศีลธรรมของเราคือเป็นการรักษาใจของเราให้อยู่ในขอบเขต นี่ให้ มีความแน่วแน่เป็นอันหนึ่งเป็นอันเดียวอยู่กับอารมณ์คือความสงบของใจ ศีลที่พากันรักษาพากันสมาทานเมื่อสักครู่นี้ อันนั้นพากันกล่าวเพียงแต่กล่าวว่าจะว่างดเว้นจะละเว้นจากโทษทั้งห้าอย่างห้าประการเท่านั้น แต่ผู้ที่จะไปละเว้นจริงๆก็คือตัวของเราหมายถึงกายและจิตของเรานี้เป็นผู้ที่จะงดเว้นโทษทั้งห้าประการนั้น การรักษาศีลจริงๆก็คือการรักษากายและใจของเรานี้ไว้ให้ดีไม่ให้ไปทำโทษอย่าทั้งห้าอย่างที่เราสมาทานว่าเราจะงดเว้นจะเลิกละกันนั้น นี่ก็เป็นข้อปฏิบัติ นี่อันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติ ถ้าหากว่าต่างคนต่างพากันปฏิบัติกายปฏิบัติใจ รักษากายไว้ให้ดีรักษาใจไว้ให้ดี ไม่ปล่อยให้กายไม่ปล่อยให้ใจไปละเมิดโทษที่ได้พากันสมาทานไว้นี่ละทุกคนนี่เรียกว่าเป็นคนมีศีลสมบูรณ์ คำว่าศีลสมบูรณ์หรือศีลสัมปันโนก็หมายถึงว่าต่างคนก็ต่างพากันรักษากายไว้ดี ต่างคนก็พากันรักษาใจไว้ดีศีลของทุกคนสมบูรณ์ขึ้นมา ศีลของทุกคนจะสมบูรณ์ไม่ใช่สมบูรณ์เพราะแล่นไปขอที่โน้นแล่นไปขอจากสำนักนั้นศีลที่จะสมบูรณ์ นี่ได้ ใหญ่อย่าง เป็นที่ สมบูรณ์เต็มเปี่ยมในจิตในใจต้อง งดเว้น รักษากายรักษาใจไว้ให้ดีงดเว้นจากโทษที่เราได้สมาทานนั่นอันนี้เรียกว่าศีลของเราสมบูรณ์ได้ สรุปแล้วการรักษาศีลจริงๆคือการรักษากายรักษาใจของเรานี่เอง การรักษากายการรักษาใจของเรานี้ละเป็นทั้งรักษาศีลเป็นทั้งปฏิบัติธรรมะด้วย เพราะกายของเราก็เป็นธรรมใจของเราก็เป็นธรรม การที่เรารักษากายของเราไม่ให้มีโทษว่าจิตใจของเราไม่ให้มีโทษนี่ละเป็นการปฏิบัติธรรม นี่ รักษาศีลก็รักษากายรักษาใจของเราปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติกายของเราปฏิบัติใจของเรา ต่างคนก็มีศีลธรรมที่จะต้องรักษา มีศีลธรรมที่จะต้องปฏิบัติแล้วก็ให้พากันรักษาปฏิบัติศีลธรรมของแต่ละลายแต่ละลายไว้ให้ดี นี่ละพระศาสนาของพระพุทธเจ้าเจริญ และโลกก็ร่มเย็นเป็นสุขเพราะทุกคนพากันรักษาศีลธรรมของเจ้าของไว้ ไม่ให้เป็นโทษแก่เจ้าของและไม่ให้เป็นโทษแก่สังคมเพื่อ ชาวโลก นี่ ถ้าหากว่าไม่ปล่อยถ้าหากว่าไม่สนใจในการรักษาศีลของเจ้าของปล่อยให้ศีลของเจ้าของไปเที่ยวอาละวาดกลางบ้านกลางช่องสร้างความเดือดร้อนให้แก่ กับเจ้าของและคนอื่น นี่โลกจะหาความร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ เดี๋ยวนี้ส่วนมากไม่ใครจะสนใจพากันรักษากายรักษาใจของเจ้าของ ปล่อยให้กายของเจ้าของก็มีการกระทำไปตามความพอใจ ปล่อยให้ใจของเจ้าของคิดไปตามสิ่งที่เจ้าของชอบใจ ในเมื่อเจ้าของชอบใจยังไงก็คิดไปชอบใจยังไงก็คิดไปนักเข้าเบรกไม่อยู่ ทางคำพูดก็พูดไปโดยไม่มีเบรกหรือเบรกไม่อยู่การกระทำทางกายกระทำไปโดยไม่มีเบรกหรือเบรกแตกนั่นเพราะความคิดออกนอกลู่นอกทางเป็นเหตุ การรักษาธรรมะการรักษาศีลจริงๆก็คือการรักษาจิตรักษาใจของเราอันเดียวนี่เอง ท่านจึงว่าซี เจตนังเจตนาเจตนาหั่งสีลังวาทามินี่ เจตนาก็หมายถึงจิตจิตคิดที่จะงดเว้นจากโทษห้านี่หรือโทษ8โทษ10หรือโทษ227อยู่ก็เจตนาตัวเดียว นี่ศีลทั้งหมดมีจิตอันเดียวเท่านี้ละเป็นผู้ที่จะ บันดาลให้เป็นศีลสมบูรณ์ขึ้นมา นี่ จึงว่าให้พากันเข้าใจและพากันมีความพยายามรักษาใจ และตั้งใจอยู่เสมอวันหนึ่งวันหนึ่งนี่เราจะรักษากายของเรารักษาวาจาของเราไม่ให้มีความบกพร่อง ในเมื่อเรารักษาวันหนึ่งไม่บกพร่องวันที่สองเราก็รักษาเอาใหม่ รักษาว่าแต่ตั้งใจรักสมาทานแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนี่ถ้าหากว่าเราคิดว่าไหนจะ7 วันหรือว่า15 วันหรือว่าเดือนหนึ่งหรือว่า3 เดือนมันอาจจะนานไปบางทีไม่กล้า ไม่มีความเชื่อมั่นในเราเองเราให้ตั้งใจเพียงวันเดียววันเดียววันเดียวในเมื่อถึง365 วันมันก็เป็น1 ปีขึ้นมาแล้วเราก็รักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจของเราปราศจากโทษได้1 ปี ในเมื่อไรพากันปราศจากโทษพากันไม่ทำโทษโทษทั้งบ้านทั้งเมืองก็ไม่มีมีแต่ความปราศจากโทษมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขกันเท่านั้นนี่ การปฏิบัติ กายธรรมก็คือการรักษากายรักษาใจ การรักษาศีลก็คือการรักษากายรักษาใจ สรุปแล้วการรักษากายรักษาใจของเรานี่ละเป็นการปฏิบัติธรรมะเป็นการปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติกายปฏิบัติใจ สอนให้รักษากายรักษาใจของเราให้อยู่ในขอบเขตของความชอบธรรม ไม่ปล่อยให้กายไม่ปล่อยให้ใจของเรานี้ออกนอกลู่นอกธรรม นอกทางนอกธรรมนอกวินัย นี่ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงมีความจำเป็นแก่โลกตลอดกาล โลกขาดธรรมะโลกไม่สนใจในการที่จะรักษากายรักษาใจให้อยู่ในขอบเขตของความชอบธรรม ในขณะใดโลกวุ่นวายในขณะนั้นและโลกมีแต่ที่จะวุ่นวายในลุกลามไปหน้าถ้าหากว่าไม่สนใจในการที่จะปฏิบัติรักษากายรักษาใจให้อยู่ในขอบเขตของความชอบธรรม บรรดาเรานี่เห็นความจำเป็นเห็นความสำคัญของความชอบธรรมด้วยกันทั้งนั้น ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่และเป็น ผู้ที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าในอยู่ในระดับที่จะเป็นหัวหน้าเรียกว่าจะต้องเป็นควรที่จะทำเราเป็นผู้นำในทางที่จะเป็นไปเพื่อเป็น ประโยชน์แก่บ้านเมืองเป็นไปเพื่อความร่มเย็นแก่ประเทศชาตินี่จะต้อง ที่จะเป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองเป็นไปเพื่อความร่มเย็นแก่ประเทศชาตินี่จะต้องอาศัย ธรรมะนี่เป็นหลักดำเนิน เราในฐานะที่อยู่ในระดับที่เป็นหัวหน้าโดยกันทางนั้น ก็เป็นผู้นำเขาในการปฏิบัติธรรม กายของเราอย่าให้มีความบกพร่อง ถ้านี่แล้ววาจาของเราก็ให้มีความเรียบร้อยเสมอต้นเสมอปลาย จิตใจของเราก็ให้อยู่ในขอบเขตของความชอบธรรมเสมอต้นเสมอปลาย นี่ให้เป็นผู้นำคนอื่นในข้อปฏิบัติให้เป็นผู้นำผู้อะไร ผู้ระดับล่างผู้น้อยอยู่ในการปฏิบัติธรรมปฏิบัติกายปฏิบัติวาจาปฏิบัติใจของเรานี่ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ละสถาบัน ในเมื่อพากันทำอย่างนี้สถาบันที่เรียกว่าสถาบัน บัณฑิตพัฒนา บริหารศาสตร์นี่จะมีความก้าวหน้าในด้านจริยธรรมและในด้านทางธรรมะ พระศาสนา การแสดงออกด้วยข้อปฏิบัติ เท่านี้ละจะเป็นเครื่องแสดงออกถึงความก้าวหน้าและความไม่ก้าวหน้า แสดงออกถึงการได้ผลหรือไม่ได้ผล การแสดงออกถึงบรรลุเป้าหมายหรือไม่มีโอกาสที่จะถึงเป้าหมายเลยขึ้นอยู่กับข้อปฏิบัติ ของแต่ละท่านแต่ละท่านเท่านี้เอง ไม่เลยเอาละเท่านี้ละแสดงธรรมให้ฟัง